สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาฟังคลิปของชั่วโมงที่ อ่าสัปดาห์ที่สาม ชั่วโมงที่สองนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นการหาความยาวรอบรูปเนาะวันนี้จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ยังอยู่ในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่นะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็มีอยู่ด้วยกันสอง ชนิดก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะแต่วันนี้จะใช้การนับตาราง ดังนั้น หมูหมูเลย ก็แค่นับช่อง หนูดูหน่วยตรงนี้ว่าเขาให้อะไรมา ให้คำว่าหน่วยมาเนาะดังนั้นตรงนี้เราจะไม่เติมไม่เขียนแค่คำว่าหน่วย เราจะต้องถ้าเป็นพื้นที่เราต้องเพิ่มคำว่าตารางเข้าไป มันหน่วยคำตอบมันก็จะเป็นตารางหน่วยเนาะ นี่เวลานับช่อง โอ้ ใครนับช่องไม่ได้บ้างเนี่ย ก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็ตอบเท่าไหร่คะ สิบห้า ตารางหน่วยหรือ สิบห้า ตรจุดหน่วย เห็นป่ะเขาแค่เขียนตัวย่อแล้วนั้นข้างบนข้างล่าง เหมือนกันจ้า <coughs> ข้อสอง ข้อสองทำได้ยัง อ่า ได้แล้วแหละ อันนี้เป็นอะไรคะ เซนติเมตร อันนี้ก็เซนติเมตรเนาะ ดังนั้นคำตอบหน่วยต้องเป็นตารางเซนติเมตร ต้องมีคำว่าตารางเพิ่มมาเนาะ ดังนั้นตรงนี้ ตรงนี้เขาให้เขียนตัวย่อเอาเอง ก็คือย่อคำว่าตารางก็คือตอเต่ารอเรือจุด แล้วก็เซนติเมตรก็เป็นซอโซ่หมอหมาจุดนั่นเองนะอ่ะ มานับ นับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็ตอบ สิบสี่ ตารางเซนติเมตร หรือ สิบสี่ ตรจุดตัวย่อเซนติเมตรก็คือ สมจุดโอเคป่ะ เออ ก็ดูต่อไปข้อสาม ข้อสามหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นเมตรเนาะนับก่อนนับ นับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดังนั้นตอบเก้าอะไร ต้องมีคำว่าอะไรก่อน ตารางอะไร ดูหน่วยตรงนี้ เมตร ใช่ไหมคะ หรือ เก้า อะไร ตรอจุดเมตร ตัวย่อของเมตรคือ มอม้าจุด เห็นปะ แค่นี้เนาะ ข้อสี่ทำเองค่ะ ข้อสี่ทำเอง ข้อสี่เจอคำว่าวา คำว่าวาไม่มีตัวย่อ หนูก็ทำเหมือนอันนี้เลย ก็เขียนคำว่าวออาวาไป โอเคป่ะ แค่นี้เนาะ คลิปนี้โหง่ายๆ หมดยังเอ่ยสำหรับคลิปนี้ อ่าหมดแล้วนะคะ โอ้ทำเองหนึ่งข้อ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ